เนี่ยมันชอบเล่นอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยไอ้ต้น
เรื่องสั่งนั่งเบิ้งเรื่องสั่ง เล่นของมันเองงอกๆ
สอน
เป็นกระโมก็กวนมัน ผู้นั้นมาเย็บผู้นั้นมาบายผู้นี้มาบายผู้นั้นมาเย็บอยู่หันมันหึงหวง
มันรำคาญนะ
เล่นไม่กวนใครก็ปล่อยมันเล่นไป
มันมามักคนกวนไปวันไหนคนสอนมันคืออย่างนี้ ว่าผู้น้อยผู้ใหญ่ ลูกเขานี่ไว้บ่มีคนไปจับไปบายดอก
ผู้ใดขี่รถจักรยาน
ไปจับ ลูกอี มันจังไดนี่ มันมัดอีมัดคือจังไดนี่ ลูกเขาเหลือน้ำกันเจ้าๆนี่ไว้มัน คนมาเห็นใหม่ๆกับบ่ไปบาย มันมาบายตะมันนี่นะ นั่นไฟใส่มันใส่ได้บ่ มันเห็นมันเอาได้มันบ่ว่างได้นี่ มันห่างแล้ว
ไฟฉายผู้ใด
ใส่แล้วนี่
นี่ มันไฟสายห่างของมันติ
อันน้ำดำนั่นน่ะ
อืม
โอ้ยของเหลนอยู่นี่ซุมื้อก็ยังบ่ไม่ตายอยู่ติเจ้านี่
อันนี้นอนกัน กินมาเขียบบ้านระวังมีหนอนนะแม่ หน่วยนั่นทั้งหน่วยได้ปะ
บักหลามันจะลงได้หรอก
นางร้องเล่นอยู่เพียงลูก
หลวงพ่ออันนึงเอาออกไปใส่ล่ะ
เอาเจ้าตัวเอาไว้ หลวงพ่อคุณตัวเจ้าตัวเอาไว้แต่มือ
หลวงพ่อคุณข่อยเอาไว้อยู่หลวงพ่อเงินเนี่ยน่ะ
มันมีผู้เอาออกดอก
บ่เอาออกคือบ่เห็นซั่น
จักแล้ว
มีคนปลดออกบ่
มันบ่เห็นแต่เมื่อคืนน่ะเด้ล่ะเมื่อวานน่ะเด้ มันมีแค่นั้น
ว่ามันก็ใส่อยู่
มันมีแค่นั้นว่าแม่นเด้อเมื่อวาน
มันใส่อยู่ได้หรอวะเนี่ย
จักแล้ว
นี่ไล่ๆนี่
ลาได้เอาหลวงพ่อน้องออกบ่ แอบ ปลดหลวงพ่อน้องออกบ่
หาเบิ่งอยู่บ้านดูหามันออก
ลาหลวงพ่อลาเด้หลวงพ่อหลวงพ่อเงินเลย
มันต้องบอกรักษาไว้ดีๆเด้อมีเท่านี้เด้อว่า เหมือนเด้มี เหรียญเดียวตัวนี้เด้คนหนึ่งวาอยู่หลวงพ่อ
โอเคโอเคมันเห็นแล้ว
เห็นด้วยแต่ละ
โอ้โอ้อยู่คอมัน
พอมันนั่นล่ะ มันยาวมันคือใส่เส้นยาวให้มันใส่เส้นสั้นให้เรา
ว่าใส่ให้มันก็บ่ฟังว่าจะเอาไว้น่ะมันทางอยากใส่
มันแค่เชือกพัน
เดี๋ยวเอาออกไว้อยู่
ๆมันเป็นบอลใหญ่
เอาลองเพลงลองเพลงลองเพลงใส่นั่นเขาดู
ลองเพลงใส่วิดีโอพอด้วยลูก
ลองเพลงน้ำท่วมดู เอาเดียนหงายริมโขงลาลองเพลงเดียนหงายริมโขงดู เดี๋ยว ต้น ลองเพลงเดียนหงายริมโขงดู
บ่บ่แม่จะหาหยังให้ไก่กินให้หาทางกินก่อน
พอมันถ่ายวิดีโอ
เล่นอยู่นี่แหละมาอยู่เดี๋ยวมันก่อนเถา
มันเอากล้องพอเอาหมอนขึ้นมาบัง
เจ้า
อืม
มาอยู่น้ำมันก็หาแนวให้ไก่กินก่อน
มันสลัดเพียงตัว
เฮ็ดยังไงกันนี้บ่มมเอาหมอนไม่บังไว้
อืม มันสลัดเพียง อืม ปืนยิงด้วยนั่นดึงกระชากปืนยิงด้วย ดึงไปเนี่ย ไปแล้วหนีแล้ว
ไม่ยังอะลูก ฮะ
ปืนปืน
ไม่ยังครับ ปืนเอาไว้เฮ็ดหยังลูกปืน ปืนเขามาเฮ็ดหยังครับ ฮะ ปืนเขามาเฮ็ดหยัง ฮะ
ยิงนก
มายิงนกเลย ยิงนกอืมพูน นกมันอยู่ใส่ว่านกไปหายิงดู หาเบิ่งดูหาเบิ่งดูนกมันอยู่ใส่ หลายยิงตกลงมาจากลูกจากโตดูปะ อืม แต่ยิงนกตกลงมาให้แม่เบิ่งจากโตดู เก่งปะ เก่งบ่ยิงนก ตายิงเก่งปะเออ เออ ยิงปิ้วมันตกลงมาจากโตดู อืม ปิ้ว เออมันตกลงมา
ยิ้ม ยิ้ม
อืม
ต้นจ๋า ต้นไม่ยังเพีย
ครับ
ว่าเอา
ครับ
พออันนี้ก็พอกับหลาน
หืม แต่ อืมพุ่นละพุ่นละย่างไปหายิงมันดูปะ ไปย่างไปเบิ่งดูมันอยู่หม่องไหนวะ ไป เออไปเบิ่งดูมันอยู่หม่องไหนวะ ไปย่าง ไปพาแม่ไปเบิ่งดูมันอยู่ไสวะ
กุ้งย่อมผมเด้ ไปกุ้งย่อมผมเด้
ไสมันอยู่ไสลูก เออมันอยู่หม่องไหนครับ นกตายนกตาย มันตายบางนู้นนกมันอยู่หม่องไหนวะ เออ ยิงมันมัน นั่งนั่งนั่งยิงมันดูนี่นั่งจอบมันอยู่ต้นบักยมนี่ลูกเออนั่งจอบมันอยู่ นั่งจอบมัน นั่งจอบเถอะยิงมันอยู่ต้นบักยมนี่แหละ เดี๋ยวมันก็มา มันมาก่อสายไฟนี่แหละ ยิงมันเหรอเด้อลูกเด้อ ตกลงมาปิ้งให้แม่เขากินนะลูก จอบไป กลับแล้ว กลับไปซอย มองเลนมากล่าวว่าแม่นติต้นบางยมน่ะ อืม มองเลนมากล่าวต้นนี่ อืมเออ อืม ไปตีมันอย่างลูกมันจะเจ็บมือ อืม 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 แล้วก็มานี่แหละนก อืม อืมนกละลูก ปิ้วตกบุบลงมาเลยเอาไปปิ้งให้ไงเขากินเลย นะ อืม